Kak Moh he. เธอ dok bayar hute ฉัน 3 bule doh.
Oh, yo, waalaikumsalam.
กะ วันนี้จะมาร้องทุกข์นิดหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องมีอะไรคะ มีอะไรให้เราช่วยไหมคะ Demo kirim surat ko kak.
Halo kak, ni surat sapa ni? Surat hak kito lekak hute dek.
Lepah tu, surat tu tanyo tu kak nok masuk ไกล่เกลี่ย dok? Yo, yo, kak nok masuk ไกล่เกลี่ย yo, yo. Lepah tu nok jupo Pak Mile deh, di ยุติธรรมจังหวัด deh. Yo, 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 yo.
Ho, kak, ho, yo, yo. Pak Mile. Ho, ho, ho.
Yo, คือตามที่กะเข้ามาร้องกับเราเนี่ย พอดีเราได้ประสานไปทางผู้ร้องแล้ว เขาบอกว่า ผู้ถูกร้องแล้ว เขาบอกว่าเขาประสงค์จะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยนะกะนะ ทีนี้เรานัดกันเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย แล้วก็เลือกผู้ไกล่เกลี่ยวันที่ 9 กะนะ Yo, yo, yo.
อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคน ในวันนี้นะครับ ตามที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะครับ ได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ร้องนะครับ ซึ่งในวันนี้เราได้นัดไกล่เกลี่ยนะครับ เพื่อให้มีข้อยุติร่วมกันนะครับ ก็ขอเชิญผู้ร้องเนี่ยได้เล่าว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เชิญเลยครับ
พอดีว่ากะเขาไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้านมาหลายเดือนแล้ว
Kak Noh kak sore, Kak Noh sore 3 bule. Jadi semuo 9,000 kok. Lo ni duk kijo gapo? Lo ni duk kijo gapo?
Duk jua mi.
Jua mi? Jua laku dok?
Jua laku mano.
Lepah tu nok ado jale mano dok nok bayar tu Kak Noh? Ni Kak Noh nok duit ko yo kan nok sampai lepas kali.
Biaso anok tu yo nok mari.
Anok nok mari lah pagi tu.
Ha, yo.
Ha, yo, yo, yo. Apo Kak Noh kito nanti anok yo mari start nah. Anok Kak Moh nah. Yo, yo, atau yo nok masuk คุยเรื่องนี้ด้วย ไกล่เกลี่ยเรื่องค่าเช่าบ้านนี้ด้วย เดี๋ยวจะให้ยอ Kak Noh ก็สามารถจะคุยกับยอได้เลย หรือว่ายอจะคุยแทนแม่ก็ได้
เด็กเป็นลูกของกะโมะใช่ไหม
ค่ะ
เด็กรู้หรือยังว่าแม่ติดหนี้ค่าเช่าบ้านของกะโนะ 3 เดือน เดือนละ 3,000 บาท รู้ไหม
ค่ะ ก็เมื่อคืนก็เราก็ได้คุยกับแม่เราแล้วเนาะ ว่าได้ค้างค่าเช่าบ้านจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราขอได้ไหม เหมือนขอทาง
กะเนาะ
กะเนาะนะ ว่าถ้าเกิดว่าเราจ่ายช่วงสิ้นเดือน เนื่องจากว่าเงินเดือนเราออก พอจะได้ไหม เพราะว่าถ้าเราจะหาในช่วงเนี้ย เราก็ไม่มีเงินเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าในสิ้นเดือนเนี้ยเราจ่ายได้ไหม ถ้าเกิดเราขอ
เด็กด้านคุย ฝ่ายกะเนาะคุยไปเลย คือกะเนาะไม่อยากไอ้นั่น
สามารถจ่ายได้เท่าไหร่ แบบงวดเดียวจบเลยไหม 9,000 บาท หรือว่าจะแบ่งจ่ายยังไง เอาเท่าที่ไหวนะ
Nah, เดี๋ยว ni pah ตกลง bek mano ni?จ่าย bek mano ni? Bayar, nok bayar tengoh dulu dok, 5,000 dulu. Lepas tu kita ko 4-15 ni kita bayar 5,000. Lepas dia ko สิ้นเดือน ni tambah pula tu. เดี๋ยวเอางี้ดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะจ่ายหมดเลย มันก็ไม่มีเงินเหมือนกัน ถ้าเราแบ่งจ่ายประมาณว่าวันที่ 15 นี้เราจ่ายไปก่อนครึ่งหนึ่งสักประมาณ 5,000 นะ แล้วก็ในส่วนของสิ้นเดือนเนี่ยเราจ่ายสมทบต่ออีก 4,000 ก็เป็น 9,000
เราตกลงตามนี้ไหวนะ
นะ มีเลย
เดี๋ยวเราก็ Kak Noh เดี๋ยวจะสอบถาม Kak Noh นะว่าตอนนี้อะเศรษฐกิจไม่ดี ก็คือตามที่เราได้คุยกันเนี่ย เดี๋ยวบอกว่าถ้าเราได้ถามเขาว่าเขาอะมีกำลังสามารถจ่ายเดือนเท่าไหร่ แล้วก็ทีนี้อยากจะให้ Kak Noh ช่วยลดหย่อนค่าเช่าบ้านได้ไหม พอที่จะลดหย่อนได้ไหม ให้เขาได้สามารถจ่าย ให้สามารถจ่ายได้ตลอด เพราะด้วย
เพราะว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาอะติดจริง แล้วก็ไม่ได้จะหนี แต่คือช่วยลดหย่อนให้แบบ
ได้ไหม
แบ่งเบาสักนิดนึง
เอาแบบนี้แล้วกัน คือแบบไม่อยากให้ติดนะ เอาเดือนละ 2,000 แล้วกันนะ หลังจากเนี้ย เคลียร์อันนี้ 9,000
เคลียร์อันนี้ก่อน
เคลียร์อันนี้ 9,000 หลังจากนี้เราให้แค่เดือนละ 2,000 แต่ว่าถ้าติดอีกเราก็จะไม่เอาแล้ว จะให้คนอื่นมาเช่าแทน
ก็คือจะไม่ให้เช่าแล้ว
ทีนี้พอเราค้างเราก็ยอมรับจริง ๆ ว่าแม่เราค้างค่าเช่าบ้านจริง ๆ จากนี้เราก็เหมือนที่กะเขาก็ได้ลดในเรื่องของการเช่าบ้านจาก 3,000 ก็เป็น 2,000 ก็ทางเราก็ terima kasih ขอบคุณกะมากๆ
Kak Moh duk wak gapo, ado kijo gapo dok, boleh masuk asal le bek ni lah.
Duk motong ni kata duk nane sikit-sikit.
Oh, tapi Kak Moh pandai ke wak lak nasi, wak tepung bek ni eh?
Boleh buat, tapi tak tok lagi.
Oh, terawak
duk mikir.
Duk mikir eh. Bek ni terawak. Terawak tok ke date bek ni. Lepas tu ในส่วนของสำนักงานยุติธรรมก็ถ้ามีโครงการอะไรดีๆ ที่จะให้ Kak Moh เข้าไป แล้วก็ฝึกอาชีพแบบtu Kak Moh ยินดีไหม
ยินดี
เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวทางเราจะประสานให้ Kak Moh อีกทีหนึ่งนะ เนี่ย
ตามที่ทั้งสองฝ่ายได้มาร่วมไกล่เกลี่ยในวันนี้นะครับ ก็ได้มีข้อสรุปแล้วก็มีการพูดคุยตกลงกันแล้วนะครับ ว่าต้องจะดำเนินการต่อไปยังไง แล้วก็ทำให้ในวันนี้ได้มีการยุติลงนะครับ แล้วก็ เราก็จะต้องมีการทำข้อตกลงร่วมกันนะครับ ว่าที่เราคุยในวันนี้เราตกลงกันแล้ว แล้วก็ซึ่งถ้าผู้ถูกร้องไม่ได้ดำเนินตามข้อตกลงนะครับ ผู้ร้องเนี่ยสามารถดำเนินตามกฎหมายต่อไปได้นะครับ ก็วันนี้เราก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายแล้วครับ ก็ขอให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้เซ็นข้อตกลงร่วมกันนะครับ
เซ็น เซ็นค่ะ
อันนี้ก็ เดี๋ยว อันนี้ก็เซ็นทั้งสอง แล้วก็มันจะมีแบบสองอันเนี่ย แล้วก็เซ็นแล้วก็แลกจดกัน โอเค ก็ถือคนละฉบับนะ
Ya, ini ko
satu. ต่อนะ
อันนี้ก็เอาไปเก็บไว้
Salah, salah, salah. Salah. ตามที่เราได้มีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทดังกล่าวนั้น ทั้งสองฝ่ายก็สามารถตกลงกันได้ ดังนั้นหากใครที่มีปัญหาที่ไม่สามารถจัดการได้ตัวเอง ก็สามารถที่จะเดินเข้ามาให้เราช่วยแนะนำ ชี้แนะ แล้วก็ไปสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยได้ต่อไปค่ะ